รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย WA Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
เป็นทูตอารยสถาปัตย์
PTT Station เติมเต็มทุกความสุข
เจิดจรัส ในวัยเยาวชน ส่งเสริมสร้างสรรค์สังคมด้วยอุดมการณ์ของคน
กระทรวงวัฒนธรรม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
รุ่นใหม่
ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ รวมพลังไทยช่วยไทยรวมสุดยอดสินค้านวัตกรรมการออกแบบและการท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงวัยผู้ป่วยพักฟื้นผู้พิการและครอบครัวในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์นี้ที่ฮ101ไบเทคบางนา กฤษนะทัวร์ยกล้อวันนี้มาชมครับบรรยากาศการจัดงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 ครั้งประวัติศาสตร์ Thailand Friendly Design Expo 2022 ในยุควิถีปกติใหม่หรือ New Normal นะครับ งานก็จัด 4 วันเต็มๆ ตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ จนถึงวันนี้วันปิดท้ายนะครับ 13 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม มาชมมาช็อปสินค้านวัตกรรม เทคโนโลยีและบริการเพื่อสุขภาพสำหรับคนทั้งมวลครับ โดยเฉพาะผู้สูงวัย ผู้พิการ ผู้ป่วยพักฟื้น และผู้ที่ต้องการอุปกรณ์ความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยงานนี้ถือว่าตอบโจทย์ตรงเป๋งเลยครับวันเปิดงานก็คือวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คณะผู้จัดงานโดยมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล ก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ จากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ คุณจุติไกรฤกษ์ที่ได้มาเป็นประธานเปิดงาน และเปิดตลาดนัดสินค้ากระทรวงพม.หรือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
อยากเห็นบ้านเมืองของเรา สะอาดสะดวกปลอดภัย สวยงามและสิวิไล เป็นธรรมทั่วถึงเท่าที
ก็อยากจะพูดว่าท่านประธานมูลนิธิได้บอกไว้แล้วว่าใจไม่ป่วยกายก็ไม่ป่วยแต่เราเลือกที่จะใช้ชีวิตที่จะสู้กับชีวิตได้ผมได้มางานวันนี้ก็ดีใจได้มาเรียนรู้ได้มารับรู้สิ่งที่พี่น้องได้ประสบอยู่เรามาประเมินสถานที่ราชการทุกแห่งสถานที่ที่บริการสาธารณะว่าปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นมิตรต่อคนพิการที่จะสามารถให้คนพิการนั้นมีส่วนในการใช้ชีวิตได้อย่างปกติเหมือนคนทั่วไปแต่เราจะเชิญชวนสมาคมทั้งทุกสมาคมครับว่าทำอย่างสร้างสรรค์ที่ให้การสนับสนุนและก็มีอารยสถาปัตย์ทำให้เรานั้นสามารถมีชีวิตอยู่เหมือนคนปกติได้และหวังว่าคนพิการทั้ง3ล้านคนและอาสาสมัครพัฒนาสังคมทั่วประเทศจะได้เข้าใจคอนเซปต์นี้แล้วก็ร่วมกันว่าทำให้ทุกคนนั้นมีส่วนร่วมในการใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปเมื่อเขาใจไม่พิการสภาพแวดล้อมนั้นก็ต้องไม่พิการไปด้วยผมยืนยันนโยบายรัฐบาลเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ผมคิดว่าชีวิตทุกคนต้องไม่อยู่นิ่งนะครับ เมื่อชีวิตไม่อยู่นิ่งแล้วต้องก้าวไปข้างหน้า โลกมันเปลี่ยนแปลงทุกวินาที ดังนั้นเราต้องก้าวให้ เร็วกว่าโลกนะครับ มีหลายอย่างซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งคนพิการเนี่ยไม่เคยย่อท้อแล้วคิดสิ่งใหม่ๆมา แม้กระทั่งเครื่องอำนวยความสะดวกนะครับ เครื่องสร้างความปลอดภัยแล้วก็ยังเป็นกีฬา น้องนี่เป็นไอดอลผม เป็นไอคอนผมเลย ว่าไม่เคยยอมแพ้ต่อชีวิตนะครับ แล้ววันนี้ก็มาเริ่มของกีฬาใหม่ ซึ่งผมคิดว่าในที่สุดแล้ว ประเทศไทยอาจจะเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าในเรื่องนี้มาก แล้วก็จะเป็นผู้นำแล้วก็จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนได้อีกเยอะครับว่าชีวิตนั้น หยุดนิ่งไม่ได้แล้วก็ต้องไม่ท้อถอยนะครับ ชีวิตมีการนวัตกรรม มีการปรับปรุงในสิ่งที่ดีกว่า ก็ขอให้กำลังใจทุกคนนะครับ ว่ารัฐบาลชุดนี้ก็พยายามทำเต็มที่นะครับ แล้วก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และผมเชื่อว่ามูลนิธิสมาคมทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นศูนย์รวมกิจกรรมและจิตใจ และก็แนวทางของคนพิการทั้งประเทศว่าให้ขับเคลื่อนด้วยความรักความสามัคคี แล้วเราก็จะไปด้วยกันเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ ถ้าคิดในแง่ของความเป็นมนุษย์นะครับ ทุกคนต้องมีความเท่าเทียมกันในโอกาสนะครับ แล้วก็เราให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คิดในมุมมองเศรษฐกิจว่าอย่าปล่อยให้คนพิการอยู่เฉยๆเขาสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ในมิติของเขาเอง แล้วก็มิติของประเทศ อยากให้ทุกคนมองทั้งให้ครบทุกมิติครับ แล้วก็เชื่อว่าคนพิการเหล่านี้จะสามารถทำให้ ตัวเขาเองเข้มแข็ง แล้วก็สามารถทำให้สังคมเข้มแข็งได้ครับ ขอบพระคุณมากครับ
เป็นทูตอารยสถาปัตย์ เจิดจรัสในวัยเยาวชน ส่งเสริมสร้างสรรค์สังคมด้วยอุดมการณ์ของคนรุ่น
กระทรวงการพัฒนาสังคม ส่งเสริมอารยสถาปัตย์
และ
ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม
ความเหลื่อมล้ำ
เย้
อยากเห็นบ้านเมืองของเรา สะอาดสะดวกปลอดภัย สวยงามและสิวิไล เป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม
Here in Thailand, the land of the free.
ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่ในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 สะดวกปลอดภัย รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ฮ101ไบเทคบางนา
Be left behind. Here comes the light that'll shine our way.
ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย WA Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล
เป็นทูตอารยสถาปัตย์
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
เจิดจรัสในวัยเยาวชน
PTT Station เติมเต็มทุกความสุข
ส่งเสริมสร้างสรรค์สังคมด้วยอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่
กระทรวงวัฒนธรรม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ รวมพลังไทยช่วยไทยรวมสุดยอดสินค้านวัตกรรมการออกแบบและการท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงวัยผู้ป่วยพักฟื้นผู้พิการและครอบครัวในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์นี้ที่ฮ101 ไบเทคบางนา มาชมกันต่อครับกับบรรยากาศการเปิดงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับบรรดานักธุรกิจนักบริหารองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนนะครับที่ได้มาร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนการขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลหรือ Friendly Design เชื่อมโยงสู่ธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล Thailand Tourism for All นะครับ
อยากเห็นบ้านเมืองของเรา สะอาดสะดวกปลอดภัย
โดยรวมที่เราเห็นที่ผ่านมานะฮะโดยเฉพาะมูลนิธิก็ได้รณรงค์เรื่องนี้ได้ให้ทุกคนในภาคส่วนได้ให้หน่วยงานองค์กรที่จะเห็นความสำคัญของมนุษย์ล้อ ผู้สูงอายุให้มีโอกาสฮะเห็นเครื่องบินก็จะต้องขึ้นไปได้นะเห็นรถไฟฟ้าก็ต้องขึ้นไปได้นะฮะมีที่ท่องเที่ยวก็ต้องไปได้นะฮะนะครับก็คงจะทำให้คุณภาพชีวิตของ บุคคลเหล่านี้ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะประกอบกับ ในมาตรา35จะต้องมีการจ้างงานด้วยนะฮะ นะครับก็ถือว่ามี คุณค่าและมีคุณภาพชีวิตนะครับ
ก็วันนี้ก็ดีใจครับที่มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับ Toyota เองนี่ก็ มีนโยบายสนับสนุนเรื่องของ Friendly Design Expo เต็มที่นะครับ เรามาร่วมออกงานทุกปี แล้วขณะเดียวกันเราก็เตรียมบริการในเรื่องของตัวรถยนต์อุปกรณ์เนี่ยเพื่อให้มนุษย์ล้อหรือว่าผู้สูงอายุได้มีโอกาสใช้งานอย่างสะดวกและปลอดภัย นอกจากนั้นเนี่ยในขณะนี้ Toyota เองก็คิดที่จะเปลี่ยน จาก Car Company เป็น Mobility Company เพื่อให้บริการกับทุกเพศทุกวัยและการเดินทางที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกองค์กรมาณโอกาสนี้อีกครั้งนะครับ ที่มาร่วมขับเคลื่อนส่งเสริมมหกรรมอารยสถาปัตย์ Thailand Friendly Design Expo ด้วยกันอีกครั้งในครั้งนี้นะครับ และแน่นอนครับ งานเราทุกปีที่ผ่านมาก็จะมีธรรมเนียมประเพณีก่อนการเปิดงาน ก็คือการสั่นกระดิ่งณหน้าซุ้มประตู ซึ่งเปรียบเสมือนประตูเมืองในสมัยโบราณ ย้อนยุคสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชกันเลยแหละครับ ดังนั้นในการเปิดงานเปิดฮอการจัดแสดงมหกรรมอารยสถาปัตย์ตลอดงานทั้ง 4 วันเนี่ย เราก็จะมีพิธีสั่นกระดิ่งหน้าซุ้มประตูเข้างาน เพื่อจะบอกกล่าวปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อน เรื่องสภาพแวดล้อมพิการ ให้กับผู้ที่มีอำนาจหน้าที่นำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อสังคมแห่งสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมกันครับ
สำหรับฉะเชิงเทรานะครับ ผมก็ได้ นำปัญหาความต้องการของมนุษย์ล้อของฉะเชิงเทราแล้ว แล้วก็พี่กฤษณะก็ได้ไปเยี่ยมเยียนที่ฉะเชิงเทรา ก็รับปากแล้วครับ วัดโสธรซึ่งเป็นวัดอันดับหนึ่งของประเทศไทย มีญาติโยมและก็นักท่องเที่ยวไปเที่ยวมากมาย จะต้องเป็น Universal Design แห่งแรกในประเทศไทยครับ รับปากครับ แล้วก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยว อีกหลายแห่งก็จะเป็น Universal Design ทุกแห่งครับ รับปากครับ ครับเชิญท่านผู้ว่าขอนแก่นครับ
ครับกราบเรียนท่านที่เคารพทุกท่านครับท่านผู้ชมรายการที่รักครับ วันนี้ดีใจครับที่ได้มาร่วมกับภาคเอกชนและก็พี่น้องผู้ที่จะช่วยปรับปรุง ทางภูมิประเทศต่างๆนะครับให้เป็นภูมิอารยสถาปัตย์ทุกคนที่จังหวัดขอนแก่นทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นและภาคประชาชนนะครับจะร่วมกันในการมุ่งปรับปรุงให้เป็นเมืองอารยสถาปัตย์อย่างเต็มรูปแบบก็อยากจะขอเรียนเชิญท่าน ไปดูนะครับว่าที่จังหวัดขอนแก่นนั้นมีความพร้อมในการต้อนรับท่านที่เคารพทุกท่านเช่นกันนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
อยากเห็นบ้านเมืองของเรา สะอาดสะดวกปลอดภัย
Here in Thailand, the land of the free.
ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่ในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 สะดวกปลอดภัย รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ฮ101ไบเทคบางนา
No one shall be left behind. Here comes the light that'll shine our way.
ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย WA Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล
เป็นทูตอารยสถาปัตย์
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
เจิดจรัสในวัยเยาวชน
PTT Station เติมเต็มทุกความสุข
ส่งเสริมสร้างสรรค์สังคมด้วยอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่
กระทรวงวัฒนธรรม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ รวมพลังไทยช่วยไทยรวมสุดยอดสินค้านวัตกรรมการออกแบบและการท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงวัยผู้ป่วยพักฟื้นผู้พิการและครอบครัวในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์นี้ที่ฮ101 ไบเทคบางนา
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone.
มาชมบรรยากาศการ kick off อารยสถาปัตย์ในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวลกันบ้างครับ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม คุณอิทธิพลคุณปลื้มก็ได้เดินทางมาเป็นเกียรติเป็นกำลังใจในการขับเคลื่อนพัฒนาอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design ของประเทศไทยในเวทีสากลนะครับ คุณอิทธิพลก็ได้มา บอกกล่าวถึงนโยบายที่ได้ทำที่ผ่านมาและกำลังจะทำต่อไป ในเรื่องของการปรับปรุงพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อการเข้าถึงได้ ของคนทุกกลุ่มวัยทุกสภาพร่างกาย ในหน่วยงานสถานที่นะในการกำกับดูแลของกระทรวงวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์โบราณสถานตลอดจนวัดวาอารามและศาสนสถานต่างๆยุคใหม่สมัยนี้ก็ได้มีการปรับปรุงพัฒนาให้ทุกคนเข้าถึงได้ด้วยหลักคิดการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลครับ
Rise to the sky.
เราได้เน้นย้ำในส่วนของนโยบายของการเข้าถึงของคนทั้งมวล ก็เกิดในเรื่องของการไปสำรวจปรับปรุงแล้วก็ปรึกษานะครับทางมูลนิธิอารยสถาปัตย์ด้วย ซึ่งจะมีทาง ผู้ที่ ต้องเรียกว่ามีประสบการณ์ทั้งการใช้ชีวิตจริง แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการออกแบบดีไซน์นะครับ เราได้ทำการปรับปรุงทางลาด ห้องน้ำแล้วก็เรื่องของการติดตั้งลิฟต์นะครับในหลายๆอุทยานประวัติศาสตร์ แล้วก็ในเรื่องของสถานที่สำคัญที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกับหน่วยงานพื้นที่หลายๆส่วนดูแลรับผิดชอบอยู่นะครับ ต้องขอบคุณคุณอ๋อย ขอบคุณท่านผู้บริหารทุกๆส่วนครับที่ร่วมกันจัดงานครั้งนี้ แล้วก็ให้มียั่งยืนต่อๆไปในเรื่องของการ คำนึงถึงการเข้าถึงของคนทั้งมวลนะครับ Universal Design ต่อไปครับ ขอบคุณครับ
Here in Thailand, the land of the free, from
งานนี้ก็เป็นงานที่ทุกภาคส่วนร่วมมือกันสนับสนุนนะครับเราก็ยินดี เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของงานแล้วก็ร่วมประชาสัมพันธ์แล้วก็ ร่วมสนับสนุนงานแล้วก็ที่สำคัญคือให้คน ผู้ชมประชาชนทั่วไปเนี่ยได้มาชมงานของเรามากๆนะครับก็จะได้ อุดหนุนสินค้าด้วยสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่น่ายินดี นะครับกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปที่เครือข่ายต่างๆนะครับให้มา ร่วมชมงานตลอดทั้งการจัดงานทั้งหมดเลยนะครับ
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas, for everyone.
ในกิจกรรมที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเราเน้นเรื่องของการเข้าถึงซึ่ง ในเรื่องของกลุ่มผู้พิการทางสายตาก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเวลาเรามีป้ายสัญลักษณ์หรือรายละเอียดต่างๆที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติก็ดีหอสมุดแห่งชาติหรือแม้กระทั่งอุทยานการเรียนรู้เนี่ยก็จะมีอักษรเบลด้วยแล้วก็จะมีบทบรรยายเป็นภาษาเรียกว่าเป็นเสียงออกมานะครับแล้วก็มีเกมให้กับหนูๆน้องๆได้เล่นไม่ว่าจะเป็นการ ต่อจิ๊กซอว์วัตถุโบราณนะครับแล้วก็ มีรถพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นการให้องค์ความรู้นะครับรวมถึงเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์วัฒนธรรมนะครับก็เรียกได้ว่าครบถ้วนสำหรับการเข้าถึงของคนทุกกลุ่มครับ
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas, for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky. Here in Thailand, the land of the free.
ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่ในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 สะดวกปลอดภัย รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ฮ101 ไบเทคบางนา
No one shall be left behind. Here comes the light that'll shine our way.
ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย WA Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล
เป็นทูตอารยสถาปัตย์
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
เจิดจรัสในวัยเยาวชน
PTT Station เติมเต็มทุกความสุข
ส่งเสริมสร้างสรรค์สังคมด้วยอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่
กระทรวงวัฒนธรรม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ รวมพลังไทยช่วยไทยรวมสุดยอดสินค้านวัตกรรมการออกแบบและการท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงวัยผู้ป่วยพักฟื้นผู้พิการและครอบครัวในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์นี้ที่ฮ101 ไบเทคบางนา ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย WA Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล
เป็นทูตอารยสถาปัตย์
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
เจิดจรัสในวัยเยาวชน
PTT Station เติมเต็มทุกความสุข
ส่งเสริมสร้างสรรค์สังคมด้วยอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่
กระทรวงวัฒนธรรม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ รวมพลังไทยช่วยไทยรวมสุดยอดสินค้านวัตกรรมการออกแบบและการท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงวัยผู้ป่วยพักฟื้นผู้พิการและครอบครัวในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์นี้ที่ฮ101 ไบเทคบางนา
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the
กิจกรรมไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งในงาน Thailand Friendly Design Expo ทุกปีทุกปีที่ผ่านมาจนถึงปีล่าสุดในครั้งนี้ก็คือช่วง CEO Talk ครับหรือช่วงที่บรรดานักธุรกิจนักบริหารเจ้าของกิจการระดับสูงสุดของแต่ละองค์กรทั้งภาครัฐภาคเอกชนจะได้ขึ้นมาบอกเล่าถึงแรงบันดาลใจและการส่งเสริมสร้างธรรมอารยสถาปัตย์ในองค์กรของแต่ละท่านนะจะมีความเติบโตก้าวหน้าพัฒนาไปขนาดไหนอย่างไรบ้างไปชมครับ
การจัดงานมหกรรมอารยสถาปัตย์ครั้งที่ 5 Friendly Design เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ แสดงถึงความต่อเนื่องในการที่จะทำให้คนเนี่ยได้เข้าใจถึงการที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะทำให้สถานที่ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะดูแลคนทั้งมวลได้ รวมทั้งการท่องเที่ยวการเดินทางเพื่อคนทั้งมวล
คือของเราเองเนี่ยเราน่าจะเป็นสายการบินแรกๆเลยที่ดูแลผู้ต้องการความช่วยเหลือนะครับในการเดินทาง แล้วเราก็มีการฝึกอบรมแทบจะทุกปีเลยนะครับโดยมีพี่อ๋อยเองเนี่ยครับแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยมาช่วยสอนการดูแลครับไม่ว่าจะเป็นคนตาบอดคนพิการมนุษย์ล้อทุกสภาพมาเนี่ยถ้าต้องการเดินทางกับแอร์เอเชียเนี่ยเราสามารถที่จะดูแลได้
ก็จริงๆแล้วตั้งแต่เราก่อสร้างไอคอนสยามนะครับก็เป็นนโยบายของผู้ถือหุ้นนะครับที่เราจะทำ Universal Design ก็คือเราต้องการที่จะออกแบบสถาปัตยกรรมทุกรูปแบบนะครับให้สนับสนุนมนุษย์ล้อนะครับเพื่อที่จะให้สามารถที่จะเดินทางเข้ามาสู่ไอคอนสยามได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทางเรือนะครับการเดินทางทางรถไฟฟ้าสายสีทองเองนะครับก็สามารถที่จะเดินทางผ่านเข้ามาได้โดยเฉพาะในส่วนของห้องน้ำนะครับซึ่งมีความสำคัญมากกับพี่ๆมนุษย์ล้อนะครับ
ผมยินดีที่วันนี้ได้มาร่วมกับงานมหกรรมของคุณกฤษณะสวนนงนุชพัทยาเราเองเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากคุณกฤษณะตั้งแต่ต้นให้ปรับเป็นอารยสถาปัตย์สำหรับคนทั้งมวลสวนนงนุชเองตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้แต่ตอนนี้เนี่ยเราถือว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะมนุษย์ล้ออย่างเดียวที่จะต้องมาใช้สถานที่อนาคตเนี่ยผู้สูงอายุเองหรือแม้กระทั่งเด็กเล็กๆเนี่ยจะต้องมีการเคลื่อนไหวหรือไปมาให้ได้ดีที่สุด
เป็นครั้งแรกของสยามพรีเมียมเอาท์เลทเพราะว่าเราเพิ่งเปิดมาประมาณปีหนึ่งทางด้านนี้นะครับแต่มันเป็นอะไรที่ดีที่ต้องให้ทุกคนรู้คือทางด้านเราอ่ะเรารู้ว่าเราอ่ะมันตอนที่เราออกแบบแล้วตอนเราเดินดูก่อนเปิดสถานที่ทุกอย่างพวกนี้เราดูไว้ว่ามันเป็นต้องมีอยู่แล้วมันต้องแบบคิดอัตโนมัติไม่ต้องแบบมานั่งคิดควรจะมีหรือเปล่ามันควรจะมีแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรที่มากหรือลำบากที่ต้องจะทำได้ทางด้านนั้นแต่มันก็ควรจะส่งเสริมให้ทุกคนคิดเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าอย่างที่ท่านพูดข้างในเราไม่ควรจะ leave anybody behind
เราได้พยายามปรับพื้นที่ในโรงพยาบาลนะครับ ให้มีการออกแบบให้ผู้พิการและผู้สูงอายุนะฮะมีความสะดวกและก็มีความปลอดภัยมาใช้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางลาดห้องน้ำนะครับ เพื่อผู้สูงอายุ ในส่วนของทางเดินในโรงพยาบาลนี้ก็พยายามจะปรับทางเดินให้กว้าง มีราวจับ แล้วก็ในส่วนของลิฟต์บันไดต่างๆนะฮะก็จะพยายามออกแบบให้ได้ในส่วนของผู้พิการกับผู้สูงอายุ สามารถจะใช้ได้อย่างสะดวกและก็ปลอดภัย
เอเชียแคปนะในฐานะผู้ประกอบการแท็กซี่สาธารณะ โดยที่คุณสมบัติพิเศษข้อหนึ่งก็คือรถแท็กซี่ที่เรานำเข้ามาเนี่ยสามารถเข็นรถวีลแชร์ขึ้นในรถได้เลยทันที แล้วก็มีการอบรมพัฒนาพนักงานนะครับ ให้มีสปิริตให้มีจิตใจที่จะให้บริการผู้ที่ต้องการใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือก็คือรถวีลแชร์ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้สังคมของเราเนี่ยน่าอยู่มากขึ้น แล้วก็ต้องการที่จะสนับสนุนต้องการที่จะเล็งเห็นของผู้ที่มีอุปสรรคในการเดินทางเนี่ยสามารถได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นอิสระในการเดินทางมากขึ้นครับผม
นะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับวันปิดท้ายงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลที่ฮ101 ไบเทคบางนาครับ
อยากเห็นบ้านเมืองของเรา สะอาดสะดวกปลอดภัย สวยงามและสิวิไล เป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม